E aí กต,อ,ตองสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่ผม D3x e นะครับในเกม Dead Effect 2นะครับซึ่งเกมนี้ก็ลงในมือถือมาก่อนนะฮะลงในสมาร์ทโฟนมาก่อนแล้วก็ตอนนี้ก็ Import เข้ามาใน PC นะครับ <c oughs> ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อ,อวันที่20น่าจะ20นะฮะ20กุมภาพัน์ที่ผ่านมานี่เองนะับโอเคก็เป็นเกมแนวหลอนๆน,นะครับสยองสยองนิดๆน,น,นะฮะ ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นบนอวกาศนะครับบนยานอาวกาศหรืออะไรประมาณนี้นี่ฮะโอเคเรารมาลองเล่นกันดูดีกว่านะครับหรื่านิวเกมเลยนะฮะโอ้ดูเหมือนว่าเขาจะมีสกุลสกิลให้เรารเลือก,น,กนะครับตอรรบนนี้ก็จะเลือกได้ทั้งหมด3ตัวละครด้วยกันนะครับแล้วก็อ่า pick it's me need do you you want อ๋ t คือสกิลเขาแตกต่างกันนะครับตัวแรกจะเป็นกันเนอร์นะครับจะใช้เฮฟวี่ไวพอนนะครับอะไรอีกอ่ะอใช้ปืนเป็นส่วนใหญ่นะฮะก็สกิลมีอะไรบ้าง มีอ่าใช้อิเล็กทรอนิกส์นะครับไอเล็กใช้เมีอะไรอีกมีไทม์สต็อปด้วยนะครับมีอะไรอีกก็เดี๋ยวคงต้องมีซัมมอนไลนิงบอลด้วยถ้าเกิด,เ,กดเป็นตัวผู้หญิง,ผ,ผ,ญงผู้หญิงใช้ช็อตกันนะครับใช้ช็อตกันเป็นหลักอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกแนวปืนกลแนวไอซอลไลเฟิ Others call it a nightmare, I mean, I mean, my dream coming The ESS Meridian. The first interstellar colonization ship sent from Earth to Tau Ceti. A giant arc filled with the best that humanity could offer. Most of the colonists were put in cryogenic hibernation. Only a handful stood watch and continued with the scientific research. Free from the constraints imposed on research on Earth, they developed many wonderful technologies. They even conquered death itself. They learned how to create life and turned themselves into monsters. The reign of terror and mad science on board the ship ended when one brave soldier, himself a part of another mad experiment, Managed to break free and kill Professor Wagner. In a just universe, that soldier would be a hero. But we're not living in a just universe. okay the last Doctor. Good. Activate the visual cortex. Leave the rest of the brain blocked for now. I'm sure I already told you that the extermination orders won't apply to this subject. Gunner, follow the light with your eyes. Now to the left. Okay. to the Good. Put the whole brain to sleep. เราเพิ่งตื่นมาจากการหลับไหลนะครับนะเขาก็เลยเช็คดูว่าเออพูดอะไรบ้างเนี่ยใช่ไหมวันนี้กี่นาทีต่อมาลุกขึ้นลุกขึ้นช้านะตอนนี้แยยังดูออนแอร์อยู่เดี๋ยวฉันจะเช็คดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเพราะเรากำลังเหมือนกับ slow down princess what's going on there's no time for questions we have to move fast how do i feel like i've had a conversation like this? if you stay will like me but i managed to hack down the medbot and woke you up i can't give you orders but i know how to get out so i suggest we cooperate okay ก็เริ่มมาเขาก็สอนเบื้องต้นก่อนนะครับเห็นเท้าใช้พิเก์เป็นเปิด F คือเปิดไฟไม่บอกกูด้วยว่าให้กูกดอะไรสเปซบาร์เหรออ๋อสเปซบาร์นะครับ ให้เราเก็บอาวุธจกด้วยครับก็ผมคิดว่าเขาน่าจะเรียนแบบในอ่าเดอสเปซหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันก็มีเป็นสัญญาณเหมือนเดืสเปซเกมดูเมื่อก่อนนะครับ วันมาหรือไรวะเนี่ยหาเจเนอเรเตอร์นะครับเพื guard, right systems, ่อให้ผู้หญิงคนนี้เขาแฮกนะรักว่าเมาส์จะหันไวเกินไปหรือเปล่า

ชาร์จแล้วชอ็อตไปมึงรีโหลดนานนะครับปืนนี้โอเคไปทางไหนวะขวาก่อนแล้วกันนี่ได้เงิน <c oughs> ก็ผมคิดว่า,เ,าเกมนี้น่าจะมีการอัปเกรดอะไรด้วยหรือเปล่าใช้เงินอัปเกรดนี่มันเชื่ออะไรเนี่ย สกิสกิเลตี okay, ้โดนนะครับโดนอเคยนตีเฮ้ยต้องปรัเมาวิงเลนะโอ้โหคือได้ยิงธรรมดาได้ยือโคตรไม่แม่นเลย โอเคซึ่งเกมเกมนี้ก็ถือว่าผมว่ามันโอเคนะครับเพราะว่า,าเขาสามารถโคออ์ได้ด้วยนะครับ COP ได้ได้ถึง3คนนะครับก็เล่นผ่านด่านสนุกๆนกนะครับ

มันไม่มีโจมตีเลยประชิตเลยไงวะว้าเบนไฟฟ้าฟยิ้วยิ้วยิว,วเอ้ยาตายนี่วะเจออะไรยิงไว้ก่อนนะครับพ่อสอนไว้ไงวะนี่ยอ,อ๋อให้มันใกล้เคียงกัน สี่สิบเจ็ดไม่ให้เราทำอะไรวะอ,อันที่หนึ่งเน,นี้่ย แอ <Ris> คท<ร>ี e แบ c k อัพเจ e r เ t อร์งงครับอ๋ยอ,อย่างนี้นี่เองโอเคงงนะครับแล้วตอนแรกทำไมไม่เหมือนเดิมวะเฮ้ย เวีรนงคือ use open inventory menu ก็ผมเพิ่งเล่นเลยนะครับผมยังงงๆอยู่เนะี่ยยังไม่ได้อะไรเลยนะ How zombies have you set free? A lot. A hundred. Maybe more. you, I told you we need to slow down the soldiers. There's too many of You don't seem to have any problem with zombies. I need to our โอหรดไปหน่อยรไปหน่อยโอเคอ่าของดีไหมแค่นี้เองเหรออยาได้อาวุธใหม่เลยครับตอนนี้ดันม้อุดกันอะน โอ,โอเคครับเราปิดแก๊สไปแล้วนะครับเปิดเฮ้ยหมาใช่ไหมเสี่ย,ยะละกูปึงใส่ลูกกระสุนช้าจังวะ เกือบแล้วไม่ใส oh. ่ลูกกระสุนโคตรชา้ <laughs> าเมาส์มันไวไปครับเดี๋ยวผมปรับก่อนมันไวเกินไปนะฮะไวจนน่าลำคาญมากเอ็อมเซนเนอที่เอาเอาใหม่ครับ oh. ก็ยังไวอยู่ดีนะครับแตก่ก็ดีขึ้น ฮเฮ้ยนี่ฮะยัไม่ตายเหรอโอ้นึกว่าตายแล้วใสก่กระสุนทำไมเนี่ยโโก็ไม่ได้เข้าใจอะไรยากนะครับก็วิ่งตามทางเหมนเลยเฮ้ยนี่มันทางเดิมไม่หว่า ออเราเว่ยเฮ้ยเริ่มงงแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวทางไหนวะนี่ไงสแกนนิ้วสแกนนิ้วเปิด now go u l o r i o r s o w i v already hacked the door leading u as soon as get up here we a n a f e i'm here, jolie, i'm here, okay? okay, start I me not to hey there, princess, how are you? name's Dinah. oh, gunner danielle. yes, yeah, i know. Okay. follow me. how about thanking me for setting you free, princess? thanks for letting me out. no kiss? we're not safe here, so i suggest we get the hell out of here. เดินไปสิเดินช้าทั้งมโอเคผ่านแล้วเลเวลอัพด้วยนะครับก็จะมีสกิลพอยต์ให้อ่ามีมีสกิลให้ด้วยนะครับแล้วก็มีอันล็อกอะไรสักอย่างโอ okay, เค a อ h i e v เ m นต์ r e บาร์ดเปิดได้อะไรไม่ได้เปิดนี่หว่าแค่ได้เฉยๆนะครับอ่าได้เม็ดคิดเม็ดคิดมาแล้วก็พ r i m ร r y อโม o แล้วก็อะไรอย่างเงย แบตเตอรี่อะไรสักอย่างเลยครับโอเค We now. be safe here The soldiers are sure should this s that the for of part กอนนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันทีคลิปหน้านะครับก็อาจจะมี COP CO o เล่นกับคนอื่นด้วยนะครับเพราะตอนนี้ก็พยายามจะหาเกมที่เอ่อเล่นได้หลายหคนมาแคสนะครับ วความสนุกสนานนะครับผมโอเคเจออีกทีนะครับวันนี้ก็ลากลับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ